ในช่วงของการทำงานเนี่ยตอนนี้หลายๆคนบอกว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้าย แต่ในสำหรับในมุมมองอ้นนะไม่มีคำว่าโค้งสุดท้ายหรอกทุกวันเนี่ยคือวันทำงานทุกวันคือวันแรกของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำให้เต็มที่อยู่กับปัจจุบันที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ไม่มีคำว่าโค้งสุดท้าย ไม่มีคำว่าทำแล้วมีวันหมดเวลา สวัสดีค่ะ ทิพานันท์ สิริชนะ หรือว่าที่รู้จักกันนะคะ อ้นเองค่ะ อดีตเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งรองโฆษกรัฐบาลค่ะ ต้มยำนะก็คือครบรสเพราะว่าการสื่อสารแน่นอนมันไม่ใช่แค่เราสื่อสารตรงๆ หรือว่าสื่อสารเชิงข้อมูลวิชาการ ผู้รับสารเขาอยากรับสารในรูปแบบไหน เพราะแต่ละกลุ่มก็มีแนวทางที่จะรับข้อมูลที่แตกต่างกัน ก็พยายามที่จะปรับให้ย่อยง่ายสำหรับทุกคนแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ การพูดคุยแบบเป็นกันเองเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละ คนฟังก็เปิดรับ คนพูดก็สามารถที่จะอธิบายได้ ในประโยคแรกอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ฟังไป มันก็จะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายในแง่ที่เราจะได้สื่อสารข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าในช่วงรัฐบาลตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานของรัฐบาลมากมายเหลือเกินณตอนนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นน้ำแกงก็เคี่ยวจนงวดแล้วทำยังไงเราจะเสิร์ฟให้กับพี่น้องประชาชนให้สามารถเข้าใจแล้วก็ได้เห็นผลงานว่าวันนี้เกิดประโยชน์กับตัวพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มใดสาขาอาชีพใดหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใดของประเทศไทยค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้านายกฟังเสียงของพี่น้องประชาชนคนไทย สังเกตได้จากนโยบายต่างๆที่ได้ออกมาแล้วก็เกิดผลงานอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยได้แก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างตรงจุด แล้วก็เห็นผลจริงๆ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในสังคมไทยเราเนี่ยมันมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมที่เยอะมากๆเลย ปัจจุบันนี้คำพูดหนึ่งคำอาจจะถูกบิดเบือนหรือตีความไปในแง่มุมต่างๆ ได้ง่าย ซึ่งสุดท้ายแล้วเราต้องยึดบนหลักข้อเท็จจริงและข้อความจริงว่าเราต้องการที่จะสื่อสารอะไร แล้วก็ผลที่เกิดกับประชาชนจริงๆ ประโยชน์ที่เขาจะได้รับคืออะไรค่ะ กลัวทัวร์ลงไหมคงไม่ได้กลัวทัวร์ลง เพราะว่า การแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกคน ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ มีเหตุผล แล้วก็แสดงทัศนคติหรือแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน อันนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้และมาปรับพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นได้ คงไม่ได้เป็นสายล่อฟ้านะ เพราะว่ามองตัวเองว่าน่าจะเป็นสายสื่อสารแบบ 5G มากกว่าที่
5G
สื่อสารไปทุกๆหย่อมย่าของประเทศไทย
อ่า
สื่อสารข้อมูลที่รวดเร็ว แล้วก็ตรงตามความต้องการที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆ ไม่กลัวตกงาน เพราะว่าเราทำงานทุกวัน เราก็ลงพื้นที่ต่อ เราก็มีภาระหน้าที่ในอีกบทบาทหนึ่งที่จะเข้าไปพบปะกับพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่ในวันนี้ที่เราอยู่ในบทบาทหน้าที่นี้ เราก็ไม่ลืมพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เราดูแลคือเขตพื้นที่จอมทองธนบุรีก็ยังคงไปมาหาสู่แล้วก็ดูแลกันเสมอค่ะ
ทำยังไงถึงเราจะ turn anti-fan ให้กลับมาเข้าใจนายกได้มากขึ้นครับ
ก็ต้องรับฟังเขา ถ้าเขาต้องการที่จะพูดต้องการอธิบาย เราก็ต้องรับฟัง การสื่อสารเราก็มีหน้าที่ทั้งสื่อสารออกไปและรับฟังเข้ามา มันถึงจะให้เกิดความเข้าใจระหว่างสองฝ่าย บางครั้งเขาอาจจะอยากให้มีคนรับฟัง เราก็ยินดีที่จะเป็นผู้ฟัง ถ้ากลุ่มที่เขาอาจจะยังไม่ทราบ ได้แสดงความเห็นออกมาในมุมที่อาจจะเข้าใจผิด ถ้าเขาได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องที่ชัดเจน แล้วก็เข้าใจง่าย เขาจะได้มีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะได้แสดงความคิดเห็นอะไรออกมา อยู่ดีๆเราจะบุกไปฟาดฟันเขาเลยเนี่ย ถ้าเราหวังผลให้เกิดความเข้าใจไม่มีใครอยากฟังในรูปแบบของการบังคับขู่เข็นให้ฟังหรอก เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้บางคนเขาต้องการแบบไหนเราก็ต้องตีโจทย์ของผู้รับสารของเราให้ถูก มันก็มีหลายรูปแบบ ถ้าในจังหวะที่เราต้องสู้หรือจังหวะที่เราจะต้องสื่อสารแบบตรงจุดก็ไม่มีความเกรงใจกัน เราก็ต้องขอพูดในความจริง